ฮัลโหลครับสวัสดีครับพวกผมนะเจ้าเราอยู่เกม Minecraft ครับกับ Minecraft ที่มีชื่อว่า One Piece Hardcore Mode ครับผม วันนี้ครับก็กลับมาพบกับผมเหมือนอีกรอบหนึ่งนะ <laughs> แล้วจากเขาที่แล้วรู้สึกว่าผมจะหาหอยทากมาเพิ่ม2ตัวใช่ปะล่ะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราไปปั๊มค่าโดริกิกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้ <laughs> เอ้ามันบั๊กเว้ย ตอนนี้เรารู้สึกว่าเผ่ามันบั๊กอีกแล้ว ผมรู้สึกจะเปลี่ยนเผ่าบ่อยเกินไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็น เผ่ามนุษย์ครับ แล้วก็อะไรวะเป็นกลุ่มโจรสลัดนะครับ แล้วก็เป็นนักดาบแล้วกันเนาะ ผมจะไม่เปลี่ยนแล้วแหละ เพราะว่ารู้สึกว่าพอมันเปลี่ยนแล้วมันจะเริ่มบั๊กเนาะ นี่ไง แล้วเป็นศูนย์เหมือนเดิม แต่ดีนะเลือดมันไม่หายเว้ย เดี๋ยวอุ้ยอะไรอุ้ยหอยทากอีกตัวหนึ่งด้วย กูเอาสี่เลยแล้วกันเนาะ <laughs> มา เดี๋ยวขอหา iron ก่อน iron สักก้อนครับ ส่วนผลปีศาจก็เดี๋ยวค่อยกินสัก part หน้าดีกว่า เดี๋ยว part นี้เราต้องการถ้าเดินชมจันทร์เนาะ เราจะได้ไปตะลุยดวงดาวได้อย่างภาคภูมิไง <laughs> ไม่งั้นตกมาตาย เอาจะไปไหนเนาะหอยทาก ขอหน่อยจ้า ได้แล้ว เดี๋ยวต้องดำน้ำไปเหรอ โอ้โห เป็นมนุษย์แม่งดำโคตรช้าเลยครับ <laughs> แล้วรู้สึกว่าตอนนี้จะไอเนี้ยมากเลยอะอะไรวะ เดี๋ยว ไม่มีของอะไรมากมายดูดิ <laughs> ชุดแม่งก็จะแตกแล้วไง แต่เลือดรู้สึกว่าจะมีสักเท่าไหร่ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปวางเพิ่มนะครับ เราจะไต่เต้าไปเรื่อยๆ โอ้ย ชิบหาย เดี๋ยว fucker โอ้ย โคตรตกใจเลย โอ้โห แม่งโผล่มาอยู่ข้างหลังเนี่ย อย่าโผล่มาน่ะ ชอบเข้าข้างหลังเหรอ โอเคครับ เดี๋ยวเราวาง4อันแล้ว จัดไปครับ <laughs> แล้วก็ค่อยๆเลือก ผมจะเอาแบบชิวๆก่อนเนาะ ไม่งั้น เพราะว่ามันตีแรงมากอะเอาแบบชิวๆก่อน ไม่เอามา4ตัวเว้ย เอ้ย ถึงเราจะมี4อันก็เหอะนะ นะจ๊ะ โอเคครับ ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว อู้380แล้ว รู้สึกเหมือนจะรีมาเหมือนเดิมแล้วนะ380 เอาไหนเพิ่มดี โอ้ นี่ไง ลอง summon ออกมาแบบเยอะๆเลย สักสองพวกไป จัดไปครับ เอาสัก2พอ ไม่งั้นมันจะโหดเกินไป เพราะว่ามันตีเราแค่2-3ทีก็หมอใหญ่ชิบหายแล้ว เดี๋ยวเข้าใกล้เรานะ อุ้ยนี่ไง นี่ไง มันมี skill แบบว่า warp แบบโคตรไวเลยฮะ อารอง เดี๋ยวพี่ขอกินเนื้อจอนจ้า อารอง เดี๋ยวเจอ hook ของคอโคไดบ้าง ใช้บ้างเนาะ เอาเปล่า เอาเปล่า อารองเอ้ย เอาก็ได้นะ อารองบอกพี่ผมไม่กลัวหรอกนะ นี่เท่าไหร่แล้ว 450เลยฮะ เรายังไม่ได้ท่าอะไรเลย จัดไปเดี๋ยวคราวนี้ลองเอาสักอะไรดูวะ3อันดีกว่าไหม3อัน 3อัน 2อันแล้ว แล้วก็อันที่3ครับ 3อัน <laughs> เอาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ เอาก็ได้นะ นี่ไง อันนี้ทีเดียวตายเนาะ ไอตัวนี้ มาดิ มาดิ เอามา มาก็ได้ อุ้ยชิบหาย เดี๋ยว อุ้ย มันขึ้นมาแล้วเว้ย อุ้ย มันขึ้นมา มัน อุ้ย ชิบหายแล้ว เป็นมนุษย์เงือกอยู่ในน้ำเนี่ยเหรอ โอ้เดี๋ยวมีคนอ้อมหลังปะอุ้ยมีเด็กอ้อมมีเด็กอ้อมชอบอ้อมเหรอฮะนี่ไงชอบอ้อมหลังเหรอเอาก็ได้นะโธ่ใครให้เล่นข้างหลัง <laughs> อู้อาลองแม่งรอใต้เท้าเลยเว้ยอู้จะเอาจ้ะ เอาได้จูดูจูดูดูโอ้ยได้แล้วเว้ยโอ้โหตอนนี้เราได้ท่าโซไปแล้วครับเรียบร้อยนะครับหนึ่งท่านะเอ้ยเอาอาลอง โอ้โหแค่แล้วคือเวลทำไมมันเยอะจังวะเดี๋ยว โอ้โหเวลมันจะเยอะอะไรปานนั้นเว้ย เคเยอะมากเลยครับตอนนี้เราเวล37เรียบร้อยครับจุติแล้วไม่ใช่ยังไม่จุติ แล้วก็ได้ skill อะไรมาขอดูก่อนนะคงไม่มีตัวอะไรผมมาหรอกนะตอนนี้เลือดเรา6นะครับแล้วก็ขุดเราทั้งหมด6นะครับแม่งโคตรบังเลย minimap เนี่ยโอ้ชุดไม่เป็นไรเนาะชุดยังอยู่เนาะเดี๋ยวจะคอยกินอาหารกันเงียบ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  เนื้อสเต็กอ่ะมันอร่อยจริงๆเลย <laughs> ต้องพูดทุกครั้งไงโอเคครับรู้สึกว่าจะเป็น500นะครับได้ท่าโซมาท่าโซคือท่าอะไรมาเราลองดูก่อน คือท่าวิ่งไวนะครับเดี๋ยวใช้ให้ดูโซ โซ โซโซโอ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยเอาแล้วเอาแล้วเราเป็น pirate นี่หว่า pirate จ้าโจรสลัดบุกแล้วจ้าไป เมื่อกี้เราเอาเท่าไหร่วะ3ป่ะจัดไปครับเดี๋ยวคราวนี้จัดไปหนักๆเลยคือเอาทั้งหมด4อันเลยดีกว่า summon ที4อันเลย อาลองแล้วก็ไม่กลัวแล้วเขาเนี่ย จะได้ไวที่สุดแล้วครับอาลอง คอคไดรู้สึกว่าจะไม่ได้ค่าโดริกินะฮะ จากที่ลองมาแล้วเนาะจัดไปหนู โอ้ยชิบหายแล้วมาเป็นฝูงเลย มาเป็นฝูงเลยเอ้ย อาจารย์มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโยโหอยู่ อยู่ข้างล่างไปดีอย่าขึ้นมาบนบกมันไม่ดีเข้าใจว่าเป็นมนุษย์ง่วงมนุษย์เงือกอ่ะเอ้ยเอาก็ได้นะเอาวะเอาวะเอาเว้ยเอาวะ เดี๋ยวสิ เอาก็ได้อุ๊ยมีตัวดำน้ำด้วยปะข้างขวานี่ใครอ่ะว่าอารองครับผมเอ้ยเอ้ยเอ้ย drop เวลนี่แบบ drop เองจะ drop เยอะไปไหนอ่ะตอนนี้ได้697แล้วฮะโคตรไวเลยรู้สึกว่าเป็นท่าโซน่าจะประมาณ 1,000 เนาะ ไม่ใช่ท่าโซดิท่าเดินชมจันทร์ประมาณ 1,000 นะครับ มา summon ออกมาไอ้หนูเอ้ยออกมาออกมา ออกมาจ้า เอ้ย โทรเรียกอะนะเหมือนสั่งเอ้ยเดี๋ยวมันตีกันป่ะอุ้ยชิบหายแล้วอุ้ยเดี๋ยวทะเลาะกันดิเฮ้ย โหนายอุตส่าห์มีร่างแยกเนี่ยใช้คาถาแย่งเอาพันล่างมานี่เดี๋ยวมันคนละเรื่องกัน โอ้โหตีกันทำไมเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว เอ็งจะตีกันทำไม อุ้ยเออเอาว่าเอาก็ได้นะเอาเด้เอาเด้เฮ้ย อย่าบอกตีกันทำไมฮะ อุตส่าห์มีคาถาเย็กเงาพันล่างโถโห รู้สึกว่าการปั๊มอย่างนี้แม่งได้แบบ2เด้งเลยเว้ยได้ทั้งเวลได้ทั้งเลือดนะครับแล้วก็ได้ทั้งท่า800เลยครับก็ยังไม่ได้ <laughs> ท่าเดินชมจันทร์เลยตั้ง800แล้วนะ800แล้วนะ6นาทีได้ประมาณ800โถต้องปั๊มสัก10ปีแล้วมั้งเนี่ย เอาสัก5อันดีไหมเดี๋ยวหาสัก5อัน6อันเลย เดี๋ยวรอก่อนนะ รู้สึกดาบที่มันมีในเกมแบบที่หาได้ครับก็ damage สูงสุดแค่16เอง คือดาบอย่างอื่นเช่น damage 18ครับเช่นดาบของรอพวกเนี้ยมันจะหาได้จากการเสกเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมค่อยทำ NPC มาแลกของนะจ๊ะ เอ้ยนี่เอาได้นะ จัดไปไอ้หนูเดี๋ยวชิบหายแล้วนี่ไงโอ้ตีทีแม่งหายแบบโคตรหลายแถบเว้ย คือแบบถ้าเป็นเลือดธรรมดานี่อย่าหวังว่าจะรอดชีวิตอยู่ได้ใน part หนึ่ง part และนี่ก็แรงเหมือนกันนะระวังด้วยนะระวังนะจ๊ะ เล่น hardcore เอ้าโอเคครับตอนนี้ก็กลับกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับรู้สึกเมื่อกี้ตัวเกมรู้สึกการเกิดการเด้งดึงอะเด้งดึงอยู่ดีแม่งเด้งหลุดออกจากเกมเฉยเลยครับแล้วก็ผมไอ้ค่าไอ้ตัวพวกเมื่อกี้ไปเรียบร้อยแล้วครับรู้สึกค่าธุรกิจผมเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยดีกว่าเนาะเอ้ามัน bug อีกแล้วเหรอเดี๋ยว อะไรวะ โอ้พอเข้าเกมมาใหม่นี่ bug ทุกทีเลยเว้ย แบบอะไรอะรู้สึกผมจะ summon มันเยอะเกินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ มันจะไอเนี่ย มันก็เลยแบบเด้งหลุดไปฮะรู้สึก summon แบบซ้ำๆกันนะฮะมันตัวเกมมันเด้งหลุดออกไปเลยอ่ะ ก็ทำให้เกิดอาการซวยเกือบเข้าเกมไม่ได้แล้วเว้ยดีนะแบบกู้คืนได้นะ ไป เดี๋ยวตอนนี้รู้สึกว่าได้ท่าเดินชมจันทร์แล้วก็อะไรอุ้ย836แล้วเว้ยเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว เอาสัก2อันก็พอนะ <laughs> กันหลุดกันหลุดกันหลุดไง ตอนนี้ก็ต้องเชี่ยวชาญระวังสักนิดหนึ่งนะครับผมเอ๋ยจูดุยจุยข้างซ้ายก็มาหรือ มึงจะขึ้นมาดิเฮ้ยอาลองไวเหรอไวเหรอไวเหรอเอ็งเอาไงเอาต้องซ้ายขวาซิกแซก เรียบร้อยนะฮะตอนนี้รู้สึกเท่าไหร่906แล้วเว้ย เดินชมจันทร์ตูจะได้แล้วจะได้แล้วเว้ยเฮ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 ้ย ขอเดินชมจันทร์หน่อยจ้ามีเปล่า นี่ครับเอาสัก2อันก็พอครับอย่าเอาบ้าพลังมากเหมือนผมเว้ย แบบเมื่อกี้ไงบ้าพลังแม่งตัวเกมหลุดของแท้ไงโธ่ ไม่น่าเลยเราไม่น่าเลยพวกนายใช่ไหมอุ้ยชิบหายนี่ไงคูตีโคตรไวเลยอุ้ยชิบเดี๋ยวดิเฮ้ยเดี๋ยวดิเฮ้ยอุ้ยแม่งไวเดี๋ยวเพิ่งหนีซ้ายก็ขวามาซ้ายก็มาขวาก็มาเฮ้ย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  เท่าไหร่แล้วเฮ้ยทำไมมันบั๊กอ่ะเดี๋ยว what the fuck เอาโอ้เดี๋ยว ต่อบล็อกก่อนต่อบล็อกก่อนทิ้งก่อนทิ้งก่อนครับแล้วก็เลือกเผ่าใหม่ครับอะไรวะมันบั๊กได้ไงเนี่ย เอ็งอยู่ข้างล่างไปนี่แหละเรียบร้อยครับเอ้ยทำไม60อ่ะ what the fuck อะไรวะจะครบ 1,000 อยู่แล้วอะเดี๋ยวเอามาสักรอบก็ได้เอามาสักรอบมันสักรอบมันสักรอบ นี่ถ้าเราตีมันอาจจะรีให้ไงโถคิดในแง่ดีหน่อยดิ ใช่ไหมเล่าใช่ไหมเล่าโอ้โห มันไม่รีด้วย what the fuck กันทีเลยครับ โอ้โหแล้วหรือว่าตอนแรกผมเป็นอะไรวะมนุษย์เงือกป่ะผมเลือกเผ่าผิดปะเนี่ยเฮ้ย อะไรวะ what the ตูต้องเวลใหม่แล้วเนี่ยที่ทำมาเนี่ย ที่ทำมาต้องเวลใหม่หมดเหรอ ไม่มีทางหรอก ต้อง95น่ะ95น่ะ เวลมาตั้งนานอะไรวะ <laughs> อะไรเนี่ย130แล้วโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเวลก่อนครับเดี๋ยวจะเสียเวลาเพราะว่าเราเวลไปแล้วเนาะรู้สึกว่าจะได้สักประมาณ900กว่าๆนะครับ โอเคครับตอนนี้นะครับก็ค่าธุรกิจทั้งหมด 1,200 แล้วเฮ้ยทำไมค่า 1,200 แล้วมันยังไม่ได้ท่าเดินชมจันทร์เลยเหรอวะเดี๋ยวนะ เฮ้ยมันไม่ได้ 1,000 เหรอเดี๋ยวดูก่อนครับนะเอ้ย 1,000 มันไม่ได้ค่าธุรกิจนะครับไม่ 1,200 นะ 1,200 ถ้วนๆนี่แหละอ่ะเฮ้ยได้แล้วได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ยเอ้ยเมื่อกี้ตีมาสดตีมาเปื่อยเลย ประมาณ 1,000 นะรู้สึกเมื่อกี้เกิดการบั๊กอยู่เนาะดูดิได้หมดแล้วครับถ้าเดินชมจันทร์ปรบมือครับผม <laughs> โอ้โหกว่าจะได้มาแม่งโคตรยากเลยเว้ยอย่างแรกเลย เมื่อกี้ปั๊บตีเราแบบตีบ้าพลังไงตีไปสัก 4-5 รอบไป summon ทีเดียวมา 4-5 ฝูงเลยครับแล้วก็ <laughs> แม่งก็เด้งไปทีหนึ่งแล้วอยู่ดีๆปั๊บโอ้โหพอคนจะครบพันอ่ะคนจะครบพันแม่งเด้งหลุดไม่ใช่เด้งหลุดดิเฮ้ยพูดผิดครับ <laughs> คือค่าธุรกิจหายโอ้โหนี่ผมนี่ตกใจเลย เวลมาตั้งนานโอ้โห ตอนนี้ครับก็ 1,072 แล้วนะจ๊ะนี่ไงได้แล้วครับถ้าเดินชมจันทร์เอาเป็นท่าที่แบบโดดสูงอย่างเงี้ยที่อะไรใช้วะที่พวก CP9 ใช้ได้นะเว้ยมาเราจะเดินชมจันทร์แล้วไปกระซวกหลังแน่อย่างรอเลย อุ้ยเดี๋ยว เสียงอะไรเอ๋ยเสียงอะไรเหรอ <laughs> โอเคครับตอนนี้ครับต้องขอเวลากลับบ้านก่อนนี่ไงเวลามันลงมาเนี่ยเห็นไหมไม่เสียอะไรเลยโอ้โหถ้าเดินชมจันทร์นี่มันแจ่มจริงเลยอ่ะผมขอกลับบ้านก่อนไปหาอะไรกินก่อนเนาะ มีอะไรให้กินบ่ นี่ไง3 ชิ้นกับอะไรเอ๋ยไม่มีอะไรกินเลย ขอสักชิ้นได้ไหม ไม่มีผงไม่มีเผาอะไรเลยเหรอ โถ่เอ้ยทำไมนายไม่ทำอาหารนะไทยเอ้ย <laughs> นายทำอะไรอยู่ทั้งวันเนี่ยเล่นแต่เกมอ่ะอาหารไม่ถงไม่ทำอ่ะ โธ่ เดี๋ยวปิดแม่งเลยดีไหมเนี่ยอุดแม่งเลยมันไส้เอา <laughs> อุดไว้ก่อนอุดไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อโดนตกไง ตอนนี้ครับก็เลือดประมาณเท่าไหร่ไม่รู้น่าจะเยอะอยู่เว้ยแต่โดนอาลองกระซวกไส้ทีนี่ไม่น่าเหลือเว้ย โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะไปตะลุยดวงดาวกันต่อนะไปหาแบบพวก แล้วตัวจะปักท็อต ไม่รู้บ้าตัวเองแล้วตัวเองเป็นบ้าแล้วตอนเนี้ยปักทอสหามะเขืออะไรไม่รู้ โอเคครับระหว่างนี้นะครับขอเนื้อหน่อยเนื้อเสร็จแล้วนะเดี๋ยวขอรีเลือดแป๊บหนึ่งครับ เงียบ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 เป็นเนื้ออะไรเนี่ยเนื้อหมูเหรอเอ้ยเนื้อหมูก็อร่อยใช้ได้เหมือนกันนะไม่ใช่แบบเนื้อวัวอร่อยอย่างเดียวนะเว้ยหมูก็ใช้ได้นะจ๊ะบอกเลยโอ้ยไอ้เฮินเอ้ยหุ่นเอ้ยหุ่นเอ้ยโอ้โอ้ย อะไรวะเมื่อกี้เจอผีหลอกอะ แล้วก็ฆ่าผีด้วยฮุกของคอโคไดเนี่ยนะอ้าวมันอุ้ยชิบหาย เอ้ยสลับสล็อตครับต้องสลับเปลี่ยนทันดีกว่านะเปลี่ยนเป็นอันที่สอง มันแหมเป็น the fast I am the fast โอ้โหแล้วเกิดการแหลกจูดูจูจูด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 ูเอาเว้ยโอ้โหตอนนี้ครับ 1,072 เท่าเดิมครับเพราะว่าไอ้พวกนี้มันไม่ได้ค่าโดริกินะครับโอ้ขอดูดพี่ไปสิจ้าเรียบร้อยนะครับดูดไปเรียบร้อยแล้วที่คุณมาเพราะว่า <laughs> ตัวนี่นอนเลยใช่ไหมขอดาวทอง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 เอ้ยติดอะไรเดี๋ยวดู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 ดอะไรมันดูดอะไรขนาดนี้เวียนหัวนะบอกเลย โอ้นี่ครับดาวทองด้วยเนาะจัดไปเอ้ยเฮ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 ้ยแกนดาวเนี่ยเดี๋ยวผมสอนวิธีใช้ก่อนรู้สึกต้องกดคลิกขวาด้วยนะคือแบบคราวนั้นนะที่จะสอนใช้แต่เฟลไปเพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่รู้ <laughs> ตอนนี้ก็มีน้องคอมเมนต์มาด้วยนะมีบางน้องบางคนครับคอมเมนต์มาบอกว่าให้กดคลิกขวามันก่อนพี่แล้วกดเซตอะไรนี่แหละเนาะเดี๋ยวค่อยไปดูที่บ้านกันดีกว่าดูอย่างอื่นต้องขุดอย่างแรกไม่ใช่อย่างอื่นเอาอะไรไปดีเอาทองขอทองหน่อยจ้า นี่ไงเรา เอ๋ยหมดยังวะ มีเพชรด้วยเพชรด้วย เพชรก็เอาครับผม <laughs> emerald ก็มีดาวดวงนี้ไม่เป็นดาว top top อ่ะดาว top top มันจะมีเป็นบล็อกเลยแต่ดาวพวกนี้มีเป็นก้อนแร่นะครับก้อนแร่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ ไปเดี๋ยวจะรีบเพ่นเอาแค่นี้ก็พอแล้วแหละเนาะ โอ้โหไม่ค่อยมีอะไรเลยเซ็ง รู้สึกเกิดอาการเซ็งนิดๆนะครับโอเคนี่ไง ไปเดี๋ยวเราไปหาดาวดวงอื่นกันดีกว่าครับก่อนที่อะไรเนี่ย <laughs> อาหารเราจะหมดกันก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวผมจะตรงไปเรื่อยๆเลยเราจะใช้ the fast I'm the fast ว้ายเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยดู ตัวนั้นมันตัวอะไรอ่ะคุ้นๆหรือเปล่าจะโดดข้ามหัวมันไปเว้ยนี่ไงนี่ไงต้องแบบโดดโดดเฮ้ยตรงนู้นมีดาวอะไรเฮ้ยบุกอย่างวะเดี๋ยวเราขึ้นไปก็น่าจะรู้นะครับเพราะว่าถ้ามันดูดเราขึ้นไปก็แสดงว่าเรายังไม่ได้บุกนะ ปัจจัดจะปุ๊บปุ๊บปุ๊บโดดปืดปืด I am the fat I am the fat ทุกคนก็อาจจะโอ้โหพี่โคตรเมาเลยพี่เล่นอะไรของพี่เนี่ยโอ๊ยเรือปะวะโอ้ยนี่มันแจ่มเลยอะ โอ้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเรือก่อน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 มันไส้มานานแล้วมาเกิด summon แถวบ้านเนี่ย ไม่ใช่แถวบ้านหรอกเกิดเขตอะไรเนี่ยน้ำเน่าปะเนี่ย นี่ไงอุ้ยชิบหายนี่เอา มาชอบมาตุยอุ้ยชิบหายโคบี้ด้วยครับโคบี้ด้วยระวังด้วยนะโคบี้ชิบหายโอ้โหสองคนเลยเหรอ โอ้ยอย่าเพิ่ง spawn ตรงนี้นะจ๊ะ เดี๋ยว โอ้โหโคบี้แม่งมาต้อนรับบอกว่า motherfucker เลย <laughs> มาต้อนรับอะไรเลยขนาดนี้เนี่ยเราไม่ต้องการให้นายต้อนรับเรานะ โคบี้เอาบุกอย่าง spawn เองออกไปซะแล้วก็โดกล่องแล้วก็ชิงหนีดิครับ <laughs> อุ้ยได้กล่องหนึ่งแล้วเว้ยเดี๋ยวรู้สึกว่าที่บ้านผมจะมี1 key นะโอ้โหแล้วโจรสลัดตรงนู้นแม่งแบบอะไรเนี่ย <laughs> เอ้ยดาวดวงนี้เป็นดาวหินเนี่ยไม่ใช่ดาวหินดิดาวก้อนทรายเว้ยอุ้ยติดหัวนะเนี่ย เอ้ยตรงไหนดีครับรู้สึกว่าดาวดวงนี้มันจะมีอะไรปะเนี่ย ชิบหายแล้วมีซีทอด้วยโอ้โหมีแต่ iron อะไรเนี่ย โธ่เอ้ยเดี๋ยวขุดก่อนก็ได้เนาะขุดแกนดาวก่อนขุดไว้เพื่ออะไรเพื่อเราแบบจะได้รู้ไงว่าเราเคยมาบุกแล้วเนาะ ขุด เฮ้ยอย่ามาคำรามข้างๆหน้าดิเฮ้ย เอ็งชอบคำรามอย่างเดียวไง ไม่เคยทำอะไรวันๆหนึ่งอะ ซีโทเอ้ยซีโทเอ้ยเดี๋ยวเว้ยชิบหายติดอะไรเนี่ย what the fuck เดี๋ยวดิเฮ้ยขุดก่อนขุดดิเฮ้ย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 เดี๋ยว ไอ้ห่านติดอะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว ขุดก็ไม่ทันด้วยขุดไม่ทัน ไอ้โอ้โห รอดเฉย เฮ้ยรอดว่ะเฮ้ยโอ้โหชิบหายแล้วเมื่อกี้ไงคือรีบกดออกเกมเข้าใหม่ทันทีเลย โอ้โหแม่งเกิดการบั๊กเข้าไปโอ้โหวันนี้แม่งมันวันซวยของผมจริงเลยบั๊กมา 3-4 รอบแล้วอะ เดี๋ยวขอเพชรพอขอเพชรแล้วก็ชิ่งหนีด้วยรู้สึกว่าต้องรีบกลับบ้านแล้วเลือดแม่งเหลือเท่าขี้มด โอ้โหเหลือเท่านี้แล้วเองจะอยู่รอดไหมเนี่ยทายเอ้ยชิบหายแล้วเดี๋ยว วันนี้ต้องรีบกลับบ้านก่อนขอกลับบ้านก่อนขอกลับบ้านให้ได้พอปะเดี๋ยวจะเดินชมจันทร์ไปเรื่อยๆดีกว่าเนาะไม่อยากลงพื้นอะลงพื้นไปผมว่าไม่น่ารอดเลยครับก็อาจจะช้าสักนิดนึงนะฮะ โอ้โหเมื่อกี้แบบอะไรอยู่วะมันติดบั๊กอะพอขุดแกนดาวออกปะพอขุดแกนดาวออกก็แบบโคตรงงเว้ย อยู่ดีๆแม่งแบบติดบั๊กอะไรของเรานะ <laughs> วันนี้เป็นวันที่ซวยที่สุดแล้วในการเล่นนะฮะ เล่นอะไรแม่งก็แบบเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยบ้านผีปอบปะเนี่ยไม่ใช่ <laughs> เฮ้ยมันบ้านอะไรเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาดีกว่าเดี๋ยวค่อยมาไม่อยากเสี่ยงเราก็ไม่รู้ว่าตัวอะไรอยู่ในนั้นครับ เดี๋ยวขอไปดูข้างในบ้านก่อนได้ไหม เดี๋ยวดิขอสำรวจหน่อยจ้าโอ้โหชิบหายแล้วบ้านแม่มดเที่ยวด้วยเอ้ยโอ้โห โอ้ยเกือบ โอ้ ระทึกเลยเมื่อกี้มีไอ้คิงคองไอ้ตัวสแควร์ไงมันจะมาเอาผมไม่ได้ไงโอ้โหแม่งเอ้ย โคตรเซ็งเลยวันเนี้ย แบบวันที่ซวยที่สุดอะ โธ่ต้องแอมแฟดโอ้โหเดี๋ยวแฟดไม่ได้ละแฟดไม่ได้ละไอพี่ต้นไม้เขาอยู่เดี๋ยวเราจะซวยเอา โอเคครับถึงบ้านแล้วครับอีกประมาณ 60-70 เมตรก็ถึงบ้านเราแล้วนะครับ ขอเวลาพักผ่อนก่อน เลือดเหลือเท่าแบบ 5-6 หลอดเอง มันจะไม่รอดเอานะเนี่ย โอ้ยดิ่งไปซะ ดิ่งเว้ย โอ้ ชิบเอ้ยถึงบ้านแล้วครับถึงบ้านก็ปลอดภัยไปประมาณ 4-5 9 นะเดี๋ยวอุดก่อนอุดก่อนเว้ยอุดก่อนอุดให้หมดเลยอุดให้หมดเลย โอ้ยโอ้ดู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 โอ้โหแต่ผมไม่มีอาหารเลยนะ เฮ้ย <laughs> อะไรวะ อาหารไม่มี ชิบหายแล้วเราต้องกินโลเกียใช่ไหมเนี่ย ต้องกินโลเกียใช่ไหมเนี่ยเพื่อที่ทางรอดอ่ะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะกินโลเกียเลยดีกว่าเนาะพอกินโลเกียไปแล้วก็จะเป็นอมตะแล้วไงจัดไปครับเรียบร้อยนะฮะโอ้โหปรบมือครับผม <laughs> โอ้ยเอ้ยลืมว่ะเราลืมว่ามีอีกคีย์หนึ่งอ่ะไม่งั้นเผื่อเราเปิดได้โลเกียก่อนไงไปเปิดเลยดีกว่าเนาะก่อนจบ part นี้ไปต้องขอเปิดก่อนนะครับจัดไปพี่น้องได้โดลุนะผลเทียน ไป นะเป็นแบบคอลเลกชันของแล้วนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวขอลองใช้ก่อนมันใช้ยังไงวะต้องกดคลิกขวากดคลิกขวาแล้วไงกดอะไรต่อวะเดี๋ยว เอานี่ไงเดี๋ยว I am the fat บ้านเราเป็น อะโอ้โหนี่ไงนี่ไงมันดูดผมเลยเว้ย เอานี่แอม <laughs> นี่กดโคตรมั่วเลยนี่ดวงดาวโอ้ถ้าคือแบบเราไม่กินผลโลเกียเมื่อกี้เราจะโคตรเจ็บหัวเลย คราวนี้ผมกินผลฮิเอฮิเอเรียบร้อยนะครับเดี๋ยว part หน้าเรามาลองใช้ผลนี้ก็เลยดีกว่าเนาะเดี๋ยว part นี้ก็ อะไร เอ็งจะ bug อีกแล้วเหรอมัน bug บ่อยไปไหมเดี๋ยวผมก็ต้องขอไปดีค่าโดริกินะครับเราไปรีเลือดก่อนนะ เพราะว่ามีโลเกียเราก็จะเทพขึ้นนะครับเดี๋ยว part นี้ก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ part ที่แย่ที่สุดดี <laughs> part ที่ดวงซวยที่สุดดีด้วยนะครับก็กดแชร์ให้เพื่อนดูเยอะๆด้วยนะครับวันนี้ครับต้องจากไปเพียงเท่านี้ก่อนครับพบใหม่ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวก่อนคุณชอบคลิปนี้ใช่ไหมนะครับอย่างแรกเลยครับถ้าคุณอยากติดตามผมนั่นแหละใครเล่นในโทรศัพท์นะกด search เลยฮะ TaiGn Channel แค่นี้ครับแล้วก็ไปที่ Channel ของผมเลยครับเสร็จแล้วเห็นปุ่มฝั่งขวาไหมฮะกดเลยครับแค่นี้คุณก็ได้รับการแจ้งเตือนจากวิดีโอของผมเลยแหละครับแล้วก็อีกอย่างครับเข้าไปที่แถบที่ว่าวิดีโอจากนั้นไปดูคลิปล่าสุดนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ส่วนคนที่เล่นในคอมกดติดตามด้วยครับ มองไปทางขวากดไลค์แล้วข้างล่างนะครับอย่าลืมกดแชร์ด้วยล่ะ คอมเมนต์อะไรอะไรก็ได้ครับหรือกดโพสต์ที่ Facebook แค่นี้คุณจะได้รับข่าวสารของผมแล้วล่ะ